สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด10 จังหวัดติดโควิดสูงสุดยอดผู้ป่วยใหม่ทะลุ200รายทั้งหมดวันที่ 4 กรกฎาคม สบค.รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 5,916 รายจำแนกเป็นติดเชื้อในประเทศจำนวน 5,871 รายจากเรือนจำที่ต้องขังจำนวน 39 รายจากต่างประเทศ 6 รายรวมผู้ยืนยันสะสมจำนวน 283,067 รายหายป่วยเพิ่ม 3,404 รายหายป่วยสะสม 220,903 รายเสียชีวิตเพิ่ม 44 รายเสียชีวิตสะสม 2,226 รายผู้ป่วยรักษาอยู่ 59,938 รายอาการหนัก 2,147 รายใส่เครื่องช่วยหายใจจำนวน 616 รายฉีดวัคซีนไปแล้วจำนวน 10,670,897 โดสในส่วนของรายงานการติดเชื้อโควิดสูงสุด 10 จังหวัดประจำวันที่ 4 กรกฎาคมพบว่าทั้ง 10 จังหวัดมีผู้ติดเชื้อเกิน 200 รายทั้งหมดได้แก่ 1 กรุงเทพ 1,498 ราย 2 ปทุมธานี 458 ราย 3 สมุทรปราการ 412 ราย 4 สมุทรสาคร 395 ราย 5 ชลบุรี 275 ราย 6 นนทบุรี 267 ราย 7 สงขลา 232 ราย 8 นครปฐม 230 ราย 9 ปัตตานี 213 ราย และ 10 ยะลา 205 รายขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ